インテグラルファクター。
สวัสดีครับผม Suto ฮะแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Sword Art Online ต่อนะฮะก็ เนื่องจากว่าไม่ได้ลงคลิปในช่วงนี้ ติดไม่ได้ติดเกมนี้นะฮะเกมชินช่วงนี้คือกำลังดันเลเวลอยู่โอเคเรามาเล่นเกมหนึ่งบ้างไปลุยกันเลย ก่อนอื่นเราต้องฟังเสียงก่อนนะ
リンクスタート。
ดิงกสตาร์โต ดิงกสตาร์โต ไปทีอะดิงกสตาร์โต มาแล้ว คือเหมือนกันเป๊ะนะเหมือนในเกมอยู่นะเหมือนในอนิเมะอยู่ตัวเนี้ย มาครับหลบไป ครั้งแรกก็จะเข้าช้าหน่อย มีกิจกรรมอะไรแบบรูปแบบเลยนะ พวกนี้นี่ คือทุกคนเข้ามาใหม่แล้วทุกคนต้องสมัครด้วยนะ ไม่ใช่สมัครสิคือสร้างตัวละครนะอันนี้คือผมเล่นมาสักพักละเลเวล68แล้วเห็นป่ะ <laughs> คือเพิ่งกลับมาเล่นว่างั้นก็ได้ ไม่ได้เล่นสักพักกลับมาเล่นอุ้ย การแต่ตัวไปดูการแต่ตัวการระบบการแต่ตัวอันนี้ก็มีระบบเยอะอยู่นะ เพราะว่าเสียงมันดันไปอะพอจะปรับเสียงยังไงเนี่ย ระบบเสียง มีไหมอ่ะ เนี่ย ใช่ป่ะหรือใช่เนี่ย อันนี้ก็ปรับภาพแบบสุดจัดเนาะโลนี่ ดูนี่ไงเสียง เอาประมาณนี้ เดี๋ยวเสียงมันดังเกินนะปรับให้เบาหน่อย
リンクスタート。お願いします。
お願いしますเสียงมาเนี่ย โลโก้ ลุยกันฮะ เฮ้ยลีฟามาคุยกับลีฟาบ้าง มีอะไรเนาะเราคุยดู เฮ้ยมีกิจกรรมด้วย เพราะว่าลองเล่นไอ้ตัวคุงนี่ดูคูณเยอะดีฮะ ลองดูนะครับ กิจกรรมพวกนี้มันจะเล่นได้แค่ครั้งเดียวต่อวันป่ะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันลองไปดูครับ ไม่ลองไม่รู้ ไม่รู้ก็ต้องลองครับถึงจะรู้นะ มาดูเซ มาครับเข้ามาละ จาลีฟาจันเยือเสือเยือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ทีเดียวเกือบตายผม ใช่แล้ว ผมตีเขาไว้น่ะผมตีไม่เข้าเลย เฮ้ยเฮ้ย เยอะเธอ สุดยอด skill ยังไม่จบเลยตายแล้ว <laughs> เหมือนเลเวลเรามันจะต่างกันเกินไปทั้งหมดตีธาตุไม่เข้าเลยโอเคออกกัน เข้าไปเอาด่านนี้ง่ายๆหน่อยดีกว่า โคเรโมกุไร skill ยังไม่จบเลยตายก่อนซะละ มันจะผ่านไม่ได้เราต้องไปทาง quest กิจการนะพวกนั้นมันมี quest เยอะอยู่นะคือตะกี้เหมือนจะอาวุธอะไรพวกนี้ผมเลเวลน้อยอยู่ ใช่ป่ะดูหน่อยสิ ใช่ไหมอาวุธผมเลเวล20เนี่ยเห็นป่ะ มันก็เลยตียังไม่ค่อยแรงนะ ผมเก็บเงินซื้ออยู่อะ ตอนนี้เงินประมาณ100 พัน 100,000แล้วเนี่ย กิรีไฟอยู่ไหนอะผมไปที เหมือนมันมีไอตัวที่แบบคุมน้อยๆอยู่นะ ผมเห็นแวดแวดก็เลยสนใจ แบตเตอรี่หมด ไปเนี่ยเล่นได้ปะ อันนี้จะได้ของน้อยหน่อยแล้วกันแต่ก็ช่างมันครับนี่เล่นได้ไปครับเอาแบบเลเวลน้อยพอนะฮะเลเวลเยอะไม่ไหวชนะไม่ได้หนักเกิน ทุกคนลองมาเล่นกันได้นะเกม Sword Art Online มันสนุกดีนะผมว่าโอเคตอนนี้เลเวลน้อยนะ เหลือตีเข้าหน่อยแบบเนี้ย skill สอง นี่ชนะแล้ว น้องก็ยังไม่ได้ตีเลย <laughs> อันนี้ง่ายก็ง่ายเกินเนาะยากก็ยากเกิน มา ชนะแล้วมันขึ้นว่าอะไรบ้างดูสิ อันนี้จบ turn ของเรานะครับ ชนะคือ ทำแต้มไปที่154โอเคไม่ผ่านเนาะมันต้อง200ถึงจะได้ขั้นถัดไปโอเค
おめでとう。
เคลียร์กดรัดของมาให้หมดครับ มันได้ส่งเข้าไปในตู้จดหมายแล้วนี่กล่องของขวัญเห็นไหม แล้วก็กดอันนี้คือผมสุ่มตัวละครได้นะ โอ้ขี้เกียจกดรัดชะมัดเลย โอ้เยอะเกิน แค่กดรัดหมดแล้ว กล่องจดหมายกิจการอันนี้เป็น กิจการนะครับอันนี้กิจการ ไม่ใช่ดิภารกิจแบบนั้นมากกว่าอันนี้คือกล่องจดหมายมีอะไรอ่ะ มีอะไรมาใหม่หรอ มีตู้กัญชามาใหม่ครับ ของเสียเงินนะฮะอันนี้เราไม่ยุ่ง ไม่เอาด้วย <laughs> คือมันแจกอยู่นะไอ้พวกคริสตัลสีฟ้าเนี่ยหาได้นะครับ มันก็เหมือนเกนชินนั่นแหละเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยได้อยู่10แต้มเห็นปะ กดรัดตัวนี้ลิงไป โอเคกดรัดหมดละ แกนี่ว่า นี่หน้าห้องกดนะครับ คือมันคาใจไม่กด ได้20นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ570มันต้องใช้ 1,205 รู้สึกประมาณนั้นนะ อุ้ยคิริโตะ คิริโตะคิริโตะ หาภาพถ่ายไว้ก่อนเฮ้ยตามไปนะปกคิดเป็นไงโอเคเราไปดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับว่ามีอะไรอีกไหม อันนี้เป็นจุด teleport นะ ผมก็ตั้งชื่อเมืองไว้อยู่รู้สึก ว่าผมจะไปเมืองไหนดี หายไปหมดเลยฮะตั้งชื่อเมืองไว้ไปเมืองนี้ดู อันนี้จุดที่เราอยู่นี่นา teleport ไว้ผิด ผม teleport มาแล้วมันจะมี quest อยู่ตัวหนึ่ง เราคุยกันนางแกดีกว่า quest ที่ผมทำไปแล้วผมไม่เอาแล้วนะหา quest ที่ยังไม่ได้ทำดีกว่าเดี๋ยวผมหา quest ก่อนแล้วกัน อันนี้คือลงดานนี้นี่เอานี้แหละ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ผมยังไม่เคยลงเลยเนี่ยอันนี้ด่านเนี้ย ทำไมผมถึงไม่เคยลงวะ ด่านที่ผมเคยลงแล้วคือด่านนี้ <coughs> แล้วก็ด่านนี้เกิดโจทย์เลยอ่ะด่านนี้เอาเงินนะลงด่านนี้แล้วกันเหมือนวันหนึ่งจะลงได้2ครั้งนะไปครับ มาแล้วเจอแมงมุมด้วย เปิด skill ไปฮะ ง่ายโคตร ทีเดียว เราเพิ่งเดินไปอ่ะจบแล้วอ่ะ จบจริงด้วย ขึ้นเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคืนพอจด ดังก็ได้ของนะอันนี้ผมเอาเงินไง ได้ไหมน่ะ อุ้ยได้ โอเค อุ้ยเงินเยอะ100 พันหมื่น
おめでとう。
มันต้องใช้ของอาร์ตอาวุธด้วยผมลองหาดูก่อน ลงได้อีกทีเนี่ย เดี๋ยวลงด่านอื่นบ้าง มันลงได้2ครั้งนะด่านเนี่ย ด่านอาร์ตอาวุธเราจะไปอะไรเดี๋ยว อาวุธเอานี้กันผมจำเป็นว่ะ โอ้ยเนาะแบตก็จะหมดแดนเดียวเลย ทำไมผมตามคิดที่ไรแบตหมดทุกทีอ่ะ โอเคลงด่านสุดท้ายครับมันลงได้แค่ทีเดียวนะ ไหนดูซิผมว่าทีเดียวก็ตายเหมือนเดิมแหละตีปกติดีกว่า ถ้าผมใช้ skill มันก็ตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาบอสแบบตัวตีถึกๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าพวกนี้มันอยู่ในขั้นต่ำอยู่ไง เลเวลมันน้อย ดึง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  ดูเซ่ได้อะไรบ้างถึงไหม200เอ้ยถึง300แล้วเนี่ยได้5ชิ้นอันนี้น่าจะเป็นที่อาร์ตอาวุธผมก็จำไม่ได้อ่ะ เพราะผมไม่ได้เล่นนานนะบอกไว้ก่อน ไปดูซิอาวุธที่เราใช้ คือเราต้องไปที่ร้านค้านะครับ ร้านตีดาบน่ะเพราะว่ามันไม่ได้ตัวนี้ นี่มัน teleport แบบนี้ไม่ได้เราต้องหาสาว teleport เลยนะ จะไป teleport ตรงไหนเนี่ยออกออกออก แอบออก นี่น่าเป็นสาวอยู่เดี๋ยวผมว่าอันนี้สาวอยู่เนี่ย เมื่อที่ผมเคยมัดไว้อะ ลองไปเมืองบนดูนะ ไปครับ มั่วส่วน มั่วเลยอะไปมั่วเพราะจำชื่อไม่ได้ เมืองแบบ monster ถึกๆหน่อยอะ นี่เป็นไอ้เมืองผีนั่นแหละที่มันเป็น ไม่ใช่ที่มันมีวิญญาณอยู่อะทุกคนไม่เคยเล่นนะ <laughs> ก็ลองมาเล่นกันได้เนอะมันสนุกแล้วกัน RPG แต่ไม่รู้ว่ามันต่อยกันตีกันได้ป่ะแต่ผมไม่เคยไงไม่เคยตีเลย ผลมาตัวนี้เหมือนจะเป็นทะเลทรายนะก็พอดีเลยมันมี ตู้ ร้านตีดาบด้วยเนี่ย เราไปดูกันว่าเราจะอัปเกรดดาบเราใช้อะไรบ้างนะ
ようこそ。
ดูเซ่ มีอะไรไหม อาวุธของเราเราจะอัปเกรดเป็นดาบนะ ตรงนี้ที่เราใช้อยู่โอเค ถ้าเราอัพแล้วมันจะกลายเป็นดาบ2ดาวนะ ผมลองหาอะไรทำใหม่ๆดู ว่าไงดีอ่ะดาบมัน ใช้พวกนี้อัพนะ มันมีที่อัพตัวละครอยู่อ่ะ เดี๋ยวก่อน มันมี2ที่นี่ ตัวนี้ด้วย ดูตัวนี้กัน
ゆっくり見ていってくださいね。
เชิญดูเรามาดูกันอันนี้น่าจะเป็นซื้อหรือขายปะ โอเคอันนี้เป็นร้านค้านะครับ ร้านค้าโอเค โอเค โอเคอีกแล้ว โอเคมาดูตัวนี้กันบ้างว่ามีอะไร กับพี่ชายคนนี้นะ
ご用件をお伺いします。
อันนี้น่าจะ เอา เน็ตหลุดอีกแล้ว เนี่ยหมุนติ้วทิวขาวนะครับ โอเคอันนี้มาดูกันนะครับมีอะไรบ้าง มีดาบขายนะมีอยู่นี่เลเวลดาบก็ตอนนี้40 50ใช้อะไรบ้างใช้พวกถุงเงินนะพวกนี้หาได้จาก monster เลเวล50เลเวล60 คือที่ผมไม่อาร์ตดาดผมเพราะว่าแต่ก่อนผมก็จำไม่ได้เหมือนจะมีแบบ ที่เราไปที่อื่นได้อะอุ้ยอันนี้ขาดแค่2กับ1ลองหาดูว่าเนี่ยดาดานของคิริโตะคุงเนี่ย อันนี้คือที่ซื้อดัดนะโอเคเรามาซื้อดัดคนนี้ ไปดูกันว่า <laughs> อาวุธของผมเลเวลเท่าไหร่อันนี้ไม่เกี่ยวนะเลเวลนี่คือผมอาร์ตนะ มันต้องมีบอร์ดสิ ใช่ไหม55เหมือนจะเป็น55ตัวนี้ น่าจะใช่ละ งั้นเดี๋ยวเราไปเลือกขั้นอาวุธกัน แล้วก็ไปตี monster
ようこそ。
เดี๋ยวข้อสอบ แค่ไปเลือกขั้นกัน จัดไปครับ เงินเยอะ ปึก2ดาวแล้ว โอเคกลับมานี่แล้วก็อัปเกรดเป็นเลเวล40นี่ไงใช้แร่เห็นปะ ไปครับ จัดไปอัพเต็ม มันก็เหมือนกันนะแต่เสียอย่างเดียวนะเกมนี้ไม่มีภาษาไทย นี่ผมสามารถเลือกขั้นถัดไปได้อยู่แต่มันต้องใช้อุปกรณ์เยอะมากไม่มีตอนนี้มีอาวุธ3ดาวแล้วลองไปสู้กัน ตัวนี้มันติดตาม เฮ้ยมีดานอยู่เนี่ยเราไปลงดานกัน ไม่รู้ว่าแรนป่ะ ถ้าเจอแรเท่ก็ไปไม่ได้อ่ะ นี่ อันนี้เป็นดานของอาวุธ ลงคุงสีแล้วกันน่าจะแรนอยู่นะอันนี้ เราลุยคนเดียวพอครับ เหมือนจะลงได้เรื่อยๆนะตัวเนี้ย เพราะไม่มี limit บอก ถ้ามี limit ก็น่าจะมีแบบ1-2ตะกี้เหมือนที่เราไปตีกับลีฟา โคตรเถื่อนลีฟาแก เลเวลเยอะนะ <laughs> เอาล่ะเรามาดูกันที่ monster จะถึกหรือเปล่า ถ้าไม่ถึกก็แย่หน่อยนะอันนี้ผมลงคู4นะโอเคถึกอยู่รู้สึก สัมผัสได้เจนสัมผัสได้ครับ มาซิมันใช้ stamina ด้วยนะ ถ้าไม่มี stamina เราก็กด skill ไม่ได้ <laughs> ไม่โดน ไปต่อครับเรา dash เราก็ต้องใช้ stamina เหมือนกันเห็นไอ้หลอดสีม่วงนี่ป่ะมีอยู่100อ่ะ ผมมาถูกทางไหมนะโอเคมาผิด <laughs> อันนี้คู่หูของเรานะเราสามารถแต่งตัวให้นางแกได้ด้วย แต่งตัวลงของเสื้ออาวุธอะไรพวกนั้นน่ะได้หมด ให้นางช่วยเรานะ แต่นางเหมือนจะไม่ล่อ damage ให้เราหรอก ปัด skill มันจะใช้เยอะอยู่นะอาติเนี่ย ใช้30ป่ะอันนี้ใช้20ป่ะใช่ไหมที่มันขึ้นให้ดูเมื่อกี้ คืออะไร นี่ ภารกิจของเราคือฆ่าเจ้านี่ ไม่ใช่เหรอ ตายให้หมดซะ อีกซะพอกด skill แล้วมัน cancel ไม่ได้นะตัวเนี้ย เชี่ย ไร monster เยอะจัง มา จะหนีไปไหน เอา skill กดไม่ได้ละ stamina หมด ตีปกติตีปกติ เลือดผมประมาณ 9,000 นี่หว่า เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมคู่หูผมไม่ช่วยผมเลยเนี่ยรู้สึกนี่ไงฆ่าได้แล้วคู่หูฆ่า ใช่ปะเหมือนนานยืนดูเลยอ่ะ เฮ้ยเกียร์ติดไว้นี่ โอ้โหเสียดายมันอยู่ไกลกันไปหน่อย อันนี้คือ skill อันนี้พอนะครับ โห เราจบพอนะจบตัวนี้คือ เหมือนจะถึง limit ของผมละ แบตหมดแน่ แบตเหลือ 5% ครับ ผมถ่ายคลิปทีไรมันทุกทีเลย เราต้องเคลียร์ด่านให้หมดนะเราจะไปต่อไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ เอื้อเฮือเฮือ นี่สองตัว โอ้ไม่เดินมาแล้วเจ้างำ เฮือ ทุกคนเล่นชั่วได้ทุกคนอาจจะหนักหน่อยนะ เพราะว่า มันก็ตีไม่เข้าเหมือนผมนี่แหละ อันนี้ทุกคนก็ตีเข้าแล้วอะนะถ้าเลเวลเท่าผมแล้วอะ อันนี้คือเติมเลือดไง ผมลองไปลงดานกับเพื่อนแบบเยอะๆอยู่ดูสักครั้งแล้วนะ เหมือนจะไม่ไหวอะ ไม่ไหวที่ว่าคือแบบว่ามัน ด่านที่ไม่ไหวนะลงกับเพื่อนได้ แต่ผมไม่ลงไงเพราะผมชอบ solo player คิริโตะคุณรู้จักปะ เพื่อตีไม่โดนเลยมันมาข้างหลังแล้วเนี่ย เอาตายแล้ว เติมเลือดหน่อย เดี๋ยวตัวสุดท้ายอ่ะอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหกำแพงนุ่ง กด skill ulti ไปที่ เชอ จบ quest ครับผม ก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่นะ ใช้เวลานานอยู่ โอเคเราก็ได้ของมาแล้วอุ้ยขึ้น500
おめでとう。
500แต้มไม่ถึง6ฮะ เนี่ยถ้าเราถึง6ป่ะ มันจะมีเห็นว่ากิจการได้ไอตัวสูงเนี่ย50เลย โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับมันไปได้หลายที่เลยดูจากแผนที่ทุกคนได้เห็นนะ ไก่จบคลิปเจอบัว อยู่ด้านสุดหน่อยโย อันนี้คือผมอยู่ในเมืองที่ยังง่ายอยู่นะไอเมืองมันไปได้เรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้ผมไปถึงไอ้นั่นแล้วแหละแต่ผม พาทุกคนไปดูหน่อยกันกะจะจบคลิปได้ตะเกีย ไอ้เมืองที่ผมตีไม่เข้าอ่ะจำไม่ได้เนี่ยเมืองไหนเนี่ย เฮ้ย ใช่แล้ว ใช่แล้วทุกคนแปดเหลือ2 <laughs> นี่ใช่เมืองนี้เลย ใช่ผมจำได้แล้วใช่แน่เมืองนี้อ่ะ ที่มีผีอยู่อ่ะเห็นป่ะนั่นวิญญาณคานสาบ มันมีแบบตีไม่เข้าด้วยนะ ถ้าเราไม่ได้เอาตัว ตอนแรกเหมือนจะถึกนะแต่ทำไมไม่ถึกเลยเนี่ย มันหายตัวเห็นป่ะตีไม่เข้าเลย โอ้โห เจอซอมบี้หน่อยเป็นไงนี่ตีแทบไม่เข้าเลยใช่ป่ะพอเรากด skill ไปปั๊บมันก็เข้า มันแพ้ท่าไฟนะ จนเราท่าที่ไม่ใช่ไฟไปมันจะไม่เข้าดูนะ มันก็ตายเหมือนกันนี่หว่า ให้เป็นเพราะเลเวลผลเยอะป่ะ อันนี้ตัวเลือก อันนี้ง่ายอยู่ สโคล่า อันนี้ทิ้งตัวเดียวตายเอาไว้เล่นกับบอส นี่ไม่ตายทีเดียวไม่ตายนี่เห็นป่ะ ตายซะ โอเคนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปเดียวหน้าละกันคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปเดียวหน้านะอย่าลืมเด้อกดติดตามนะไปละ ไปละ